ครับเพื่อความสบายใจ ถ้าทำสบายใจปลูกต้นไม้อาหารการกิน เราก็มีที่หลบ ที่พักผ่อน บ่วุ่นวายชาร์จพลัง ถ้าสิเฮามาต่อยอดตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้านี่เฮาก็ไปแรงไปทำอย่างอื่นได้อีกครับ เราจะไปเอาเงินไปที่ตั้งเกินเหตุมันก็จะวุ่นวายครับ
โอ้ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับ วันนี้บ้านนิวสีผ้าพี่น้องมาเบิง โคกหนองนาครับเกษตรผสมผสานของพี่อนันต์วันดีนะครับเด้อ เปลี่ยนทงหน้าธรรมดาธรรมดามาเฮ็ด ตามศาสตร์พระราชาครับสร้างแหล่งอาหาร พิกัดแปลงเพิ่นก็อยู่บ้านหนองเข้ ตำบลสุขไพบูลย์นะครับ อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาครับ เฮ็ดสวยงามเป็นทั้งแหล่งพักผ่อนแล้วก็แหล่งอาหาร นี่ครับเจ้าของแปลงพี่อนันต์วันดีสวัสดีครับไปครับ
สวัสดีครับ
ครับผม เป็นแหล่งพักผ่อนได้เนาะ
ครับเป็นแหล่งพักผ่อนเป็นแหล่งอาหาร
ครับ สวยงามแห้ง แปลงนี้เฮ็ดมาจักปีแล้วครับ
3 ปีครับ
3 ปีเท่านั้นเองจากอดีตเป็นไงครับ
เป็นน้ำนากระเทินนาโคกโซนนี่ เฮาก็ปรับเปลี่ยนเป็นนาร่างเพิ่นทำอีหยังก็บ่ค่อยได้ผลผลิต แต่ก็อยาก ทำพักผ่อนเป็น ป่าไม้เป็นหยังพร้อม ก็เลยลงมาลองทำดู ก็ดูแรงบันดาลใจก็มาจากบ่าวนิวมาจาก คุณเปียกนี่แหละครับ ก็เลย <laughs> ได้แรงบันดาลใจมา
<laughs> ได้แรงบันดาลใจแล้วก็ตัดสินใจเฮ็ดเลย
ครับ
<laughs> นี่
มักชอบ
โอ้โห ประเทศงามแห้งนี่ครับพี่น้องครับไผ่หยังครับไอ้นี่
ไผ่สร้างมนต์ครับ
ไผ่สร้างมนต์
อีกอย่างหนึ่งเพิ่นสิเอิ้นไผ่ราชนี
ครับ
เพิ่น
อายุ
อายุถ้าเพิ่นว่านับตั้งแต่เมล็ดนี่เพิ่นว่าอาจจะได้ถึง80 ปีแต่ถ้านับจากกิ่งตรงกิ่งตอนนี่
ครับ
ถ้าเขาไปตอนมาจากอายุ20ปีมันก็จะเหลือ50ถ้าไปตอนมาจากอายุ40ปีมันก็เหลือ30จังซี่นะครับ
โอ้ครับครับสรุปเมล็ดนี่นะซีดีที่สุด
มันดีครับแต่มันก็ช้า
ครับ
ช้า
โอ้มันก็มีข้อดีข้อเสียหน่อยเนาะ
ครับแต่อายุมันก็จะถ้านับจากเมล็ดก็ประมาณนี้ครับ
ครับได้ประมาณ80ปี
ครับ
แต่ว่าลำตรงสวยงามแห่งหน่อยเนาะ
ครับที่บ่มีแขนงจะลำตรงสวย
ครับ
แต่ว่าดินเขาดี เขาจะเป็นไผ่เฟอร์นิเจอร์เอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ได้เป็นเนื้อไม้ที่แข็งแกร่ง
ครับ
อัน3ปี จะแกร่งมาก
ลำสีตันหู้สีน้อยๆนะครับเนาะเป็นไผ่ใส่ลำ
ครับครับ ใส่ลำ <laughs> แซ่บครับ
นอแซ่บบ่ครับ
แซ่บกว่าไผ่สร้างมอน ใส่ไผ่แซ่บกว่าใส่ไผ่ตรงอินโด
ครับไผ่กิมซุ่ง
กิมซุงตรงอินโด
ครับโอ้แซ่บกว่านั้นอีก
ครับแต่ว่าเพิ่นเน้นใส่เนื้อไม้
ครับ เอาพื้นที่ทั้งหมดได้มีจักไรครับเอา
อันตั้งแต่ลงมานี่21ไร่ครับ
21ไร่
ครับ
บ้านนี้มาปรับที่21ไร่นี่มาปรับเหมือนเลยบ่ครับ
อัน
ปรับใหม่เหมือนเลยบ่ครับ
ปรับแค่โซน10ไร่
อ๋อครับครับ
หัวนาทั้งพุ่นเพิ่นบ่ได้ปรับแต่ว่าสิปลูกป่าแทน
ปรับแค่โซน10ไร่ทั้งฝุ่นก็ยังเป็นปกตินะครับเนาะ
ครับจะเป็น เป็นปลูกป่าเอาแต่ก่อนก็ปล่อยรกร้างคือกัน
ครับ ปลูกป่าเสริม
ครับป่าผสมผสาน
นี่บ่อปลาเพิ่นนะครับพี่น้องนี่เนี่ยสุดยอดแฮง แล้วก็ทางผลบ้านนะอยู่ป้ายปะเดี๋ยวยังไปชมทางผลนะครับเด้อ
ครับ
ตัดเอ้าที่แรกก่อนสิมาลงมือปรับตอนนั้นนี่ตั้งเป้าหมายไว้บางใดนะครับ
ก็อยากได้ความร่มรื่นความสบายใจความพักผ่อนสร้างอาหาร เรียนรู้ <laughs>
ครับอยากสร้างแหล่งอาหาร
ครับ
อยากเป็นสถานที่พักผ่อนพร้อม
ครับเพื่อเฮาเมื่อยเฮาหยังก็ได้มาพักมันมองชาร์จพลัง
โอ้ ครับ
พอชาร์จพลังเต็มเฮาก็ไปเฮ็ดงานอย่างอื่นแต่ หม้องอื่นเฮามีบ่องเฮ็ดแล้วเนาะ แต่ถ้าบ่มีเฮาก็สิมาต่อยอดตรงนี้ได้บ่ยาก
ครับ เอาไผ่อ้ายปลูกทั้งหมดจะก่อเนี่ยครับ
อันนี้100กอครับ
ครับ
แต่ว่าสร้าง
กิมซุ่ง
กิบซุงนั่น200ครับ
โอ้ร่วม300กอ
ครับ
โอ้อ่อนสอนไผ่สร้างมวลงามนะครับพี่น้องเด้อลำต้นตรงแห้งได้เนาะ
ครับ
ลำงามครับลำงามนี่อายุ3ปีแล้วก็สามารถใช้งานได้แล้วเด้อครับเด้อ
แต่สภาพดินดีเพิ่นสิสูงได้ถึง20ถึง30เมตรพุ่นล่ะครับ
ครับตอนนี้ได้ใช้ประโยชน์หรือเปล่าครับจากลำเพิ่น
ก็เอาไปค้ำกล้วยแน่แรงแน่ล่ะครับ
ครับคำกล้วยซึ่ง
กล้วยหอมทอง
อีกแปลงหนึงไอ้ก็ปลูกกล้วยหอมทอง
ครับ
ครับก็สามารถอย่างน้อยๆก็บ่ต้องไปซื้อไผ่เขา
ครับ อันต้นกงต้นกล้วยนี่เอาหน่อจากนี่ล่ะไปปลูกอยู่ดง
โอ้ แม่นบ่ครับ
ครับ
โอ้
หน่อเพิ่นก็บ่งามเด้ครับแต่ว่ามันอยู่กับสภาพดิน
ครับ โอ้
<laughs> ก็เอานี่แหละต่อยอดไปไม้ไผ่ต้นกล้วยไปปลูกอยู่อีกแปลงหนึ่งอยู่ดง
นี่ ครับนี่ก็เป็นคลองขุดคลองเล็กๆไว้หน่อยเนาะ
ครับอันอนุบาลพันธุ์ปลาครับ
ครับ
พอมันใหญ่จักหน่อยเฮาก็ปล่อยลงสาเพื่อบ่ให้ปลาทรงปลาซ่อนเพิ่นกินได้
อยู่ใน นี่เลยลองไผ่
ครับนี่ก็จะเป็นแหนแดง
ปลูกแหนแดงไว้พร้อม
ครับเลี้ยงไว้ให้ปลาให้เป็ด
ครับ
เอาไปใส่ต้นมงต้นไม้ก็งามคือกันเพิ่นมีไนโตรเจนสูง
นี่ บ้านนาอยู่แห้งครับพี่น้องนี่ครับ <laughs> บ้านสวนได้เนาะ
ครับ
เฮ็ดเหมือนหลายปานใดครับบ้านหลังนี้
อันต้นทุน วัสดุเพิ่นนี่ 70,000
ครับ
สร้างนี่ก็ 20,000
อ๋อ รวม 90,000
8-9 หมื่นครับ
90,000
ครับ
เอ้ยคุ้มค่าให้งามแม่งนะครับพี่น้องนี่ <laughs> บ้านราคา90,000นะครับเดี๋ยวนี้ครับบ่ต้องเฮ็ดแพง
แต่วัสดุอันได้อานิสงส์จากพ่อแม่เพิ่น
ครับ
<laughs> ลือครัว
ซ้ำนี่ก็อยู่ได้แล้ว หันมาทางนี้ก็บ่อปลานี่ครับพี่น้องนี่ปลา เลี้ยงปลายังไงครับบ่ายได้นี่
ปลานิลปลาตะเพียน ปลาทับทิมครับปลาบึก8 โต
ครับ
แล้วก็มีปลาธรรมชาติเพิ่นเขามาอยู่เองกับปลาซ่อนปลาดุกปลาขาวนา อันนี้เพิ่นมาอยู่เจ้าของ
ครับ
ก็ขุดไว้2 สระ แปลงนี้จะมีอยู่4 สระครับ
มีทั้งหมด4 สระ
ครับ
แต่ว่าส
เจาะบาดาล
ระนี่มีร่วมมิตรเลย
ครับทุกอย่าง <laughs>
<laughs> คือเดี๋ยวกินปลายังก็มี
ครับก็เหมือนอยากเฮาอยากได้กินของสดๆก็บ่ต้องมีตู้เย็นเฮาก็มีของสดกิน
ครับ สดคักสดแน่ <laughs> ข้างมอทาเลยได้เนาะ
<laughs> ครับ ก็ปลูกผักปลูก เลี้ยงเป็ดเลี้ยงหยัง
ครับนี่เลี้ยงแหนแดงไว้พร้อมไปเดี๋ยวยางไปทางพุ่นครับเลยครับเด้อ
ครับ
เฮ็ดมา3 ปีครับจากทุ่งนาธรรมดาธรรมดามาสร้างเป็นแหล่งอาหารครับคุณครับ นี่ก็มีลูกหลานมานอนเล่น เป็นแต่มีความสุขหน่อยเนาะ
ครับก็เห็นพวกเพิ่น ลูกๆหลานๆมีความสุขก็เฮาก็มีความสุขนำครับ
ครับ
มีบ่องรวมญาติรวมพี่น้องรวมลูกหลาน <laughs>
ได้มากกว่าที่แบบว่าโอ้ มากมายหลายอย่างเลยประโยชน์นะครับเนาะ
ครับ มันจะได้มาทาง มูลคุณค่า
ครับ
คุณค่ามากกว่ามูลค่าอยู่
โอ
แต่ถ้า
้
อันเฮาสิหา มูลค่าคุณค่ามูลค่านี่ ก็หาได้แต่คุณภาพคุณค่าที่เรามาอย่างเงี้ย มีออกซิเจนมีความร่มเย็นมีความสบายตา เฮาก็มีแฮงเฮ็ดอย่างอื่นต่อ
ครับ
<laughs>
โอ้เราดีแฮงครับ ได้คุณค่ามากกว่ามูลค่า
ครับ
น้อยเนาะ
ได้คุณค่าหลาย
เออซึ่งจริงๆนี่คุณค่านี่มันประเมินบ่ได้นะครับเนาะ
ได้แล้วคุณค่านี่ได้แล้ว
ครับ หายากได้เนาะ
<laughs> ครับ
โอ้มีคุณค่าอีหลีเลยครับ มีคุณค่า ทางจิตใจพร้อมนะครับนี่เนาะมีความสุขหน่อยเนาะ
สภาพจิตใจดีหยังดีร่างกายดีเฮาก็ไปเฮ็ดอีหยังได้หลาย <laughs> ร่างกายแข็งแรงแล้วนะ
ครับ มาฮอด หนึ่งละแน่นอนนี่มีอากาศบริสุทธิ์หน่อยเนาะ
ครับ
จากไผ่นี่นะครับเด้อออกซิเจนสุดยอดแล้วก็มานอนอยู่นี่นี่โอ้ยลมเย็นๆอากาศดีๆมีเสียงนกเสียงกา
มันบ่ได้แต่เฮาเด้ครับ เดี๋ยวมันก็ให้ผู้อื่นนำให้โลกนำ
ครับ
แต่เฮาอยู่ใกล้เฮาได้ก่อน
ครับผม มีความเงียบสงบพร้อมครับดีต่อใจ ได้เนาะ
ครับ
นี่คือการได้คุณค่านะครับพี่น้องโอ้ยอ้ายเพิ่นว่าดีแห่งได้คุณค่าจริงๆคนเฮาอ่ะอย่าสิไปคิดหาแต่มูลค่าหลายเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
บ่แม่นว่าสิเฮ็ดอีหยังสิลงทุนอีหยังเริ่มต้นเฮ็ดอีหยังบางคนนี่คิดใส่แต่เรื่องเงินก่อน
ครับบ่อันนี้เฮ็ดแบบบ่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้งนะ เอา คุณค่านี่แหละ
ครับ โอ้เป็นการพักผ่อนเป็นแหล่งอาหาร
ครับ
นะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นหม่องร่วมญาติ
<laughs>
ให้พี่น้องลูกหลานมา นี่เทียงหน่อยเพิ่นนะครับพี่น้องเนะนี่ครับ ก็มีแปลงผักมีทุกอย่างเลยครับ
เฮาสิเฮ็ดแบบอินทรีย์ 100%
ครับ
เฮาสิกินอิหยังเฮาก็บ่ต้องย้าน เพราะว่า เฮาใช้อินทรีย์
ครับ ปลูกผักกินเอง
ครับ
ปลูกผักอินทรีย์ ทางพุ่นข้างหลังนั่นก็สิเป็น ฟาร์มเป็ดหน่อยเนาะ
ครับเป็นฟาร์มเป็ด
ฟาร์มเป็ดเล็กๆนะครับเด้อ นี่ก็พื้นที่แค่นิดเดียวนะครับนี่สามารถปลูกผักได้หลากหลายชนิดนะครับนะ จาก สภาพดินที่แรกก็บ่ได้ดีเลยแม่นบ่ครับ
ครับบ่ดีเลย
ครับ
อันนี้ก็เฮาก็ก่อบล็อก เอาบล็อกมาตั้งๆแล้วก็ปรุงดินเทใส่เป็นแปลงเลยบ่ต้องขุดแปลงขึ้นมา
ครับ
<laughs>
มาเริ่มต้นเฮ็ดที่แรกนี่มี อุปสรรคปัญหาอิหยังบ่ครับ
อุปสรรคนี่ก็เราต้องปรับสภาพดินระดับหนึ่งเสียง พี่น้อง เพิ่นก็เป็นห่วงจักหน่อย
ครับ
<laughs> ผมมาลงทุนจักซี่ก็ ย้านบ่ได้หยัง <laughs> แต่ว่าทั้งนี้มักใจชอบครับ
ปรารถนาดี ครับ หวังดีกับเฮาเหลือเกิน
<laughs> ครับ
เจ้าสิไปเฮ็ดเฮ็ดหยังบ่ได้หยังดอกจังซั่นจังซี่
ครับ
ครับ เสียงมาแล้ว
ครับ แต่นี่ก็
<laughs>
พอเฮ็ดไปนี่โอ้ทางอำเภอเพิ่นก็ มาสนับสนุนนำหยังนำ
แม่นบ่ครับ
ครับเป็นเสียน ศูนย์เรียนรู้พร้อมครับของอำเภอ
กลายเป็นศูนย์เรียนรู้แล้ว
ครับ
ครับ มันเป็นเรื่องปกติได้นะตอนแรกสิเริ่มต้นเฮ็ดนี่ก็มีคนเว้าให้เป็นธรรมดา
ครับเพิ่นก็ว่าบ้าเพิ่นล่ะครับ
ครับจะเป็นบ้าว่าไปปรับหน้าเฮ็ดจังซั่น ครับ เจ้าสีได้หยังจังซั่นจังซี่นะครับเนาะ
ครับ
ตอนนั้นเอาหูซึ้งได้ครับตอนมีคนว่าให้
อัน มันก็เสียใจอยู่ครับแต่ว่าเฮามีความมุ่งมั่นเฮาเชื่อมั่น มีแรงใจกับอันสื่อที่เฮาเรียนรู้กับบ่าวนิวคุณเปียกหยังนี่ เบิ่งแล้วเฮาเชื่อ ในสิ่งที่เฮาสัมผัสได้นะ
ครับ
มันก็เลยบ่กลัว ว่ามันเฮ็ดได้มันต้องทำได้
ครับ เชื่อมั่นในสิ่งที่เฮาได้เห็นมาเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
หลายๆคนเขาบ่ได้เห็นบ่ได้เบิ่งคือเฮา
ครับศึกษาแล้ว สื่อเพิ่นให้ความมั่นใจได้เยอะเลยครับ
ครับทุกคนที่เขาเฮ็ดเขาก็มีอยู่มีกินอ้ายเนาะ
ใช่ครับ
เป็นแหล่งพักผ่อนเป็นแหล่งอาหารยิ่งปัจจุบันนี้แฮ่งเกิดโควิดระบาด
เป็น
อย่างน้อยๆนี่เฮาก็มีอยู่มีกินอ้ายเนาะ
ครับวิธีลบซ่อนได้เลยครับ
ครับมีที่หลบภัย
<laughs> แต่บ่อดบ่อยาก
ครับบ่ต้องไปตลาดครับบ่ต้องไปวุ่นวายกับไผก็ได้นะครับนี่ แมทโอ้ยอยู่นี่เป็นเดือนได้สบายๆนะอ้ายเนาะ
ครับ
มีผักมีเป็ดมีไข่
อยู่ได้ตลอดแหล้วครับ
มีปลา
อันพอเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังเฮาสิบ่เอาอันพันธุ์ที่เป็นหมัน
ครับ
เอาพันธุ์ที่มันออกลูกออกหลานได้
ครับ
ปล่อยเทื่อเดียวกินได้ตลอด
ลงทุนเทื่อเดียว
ครับ
เนาะครับเนาะ โอ้นี่ก็เขาทายอยู่เด้อครับเด้อเอาบานนี้ในด้านการลงทุนเฮ็ดมาทั้งหมดนี่เฮ็ดลงทุนมาเทื่อเดียวบ่ครับหรือจังได
เริ่มต้นเนี่ย3เทื่อพุ่นล่ะครับ
ครับ
เทื่อแรกเฮาสิขุด สระ2สระนี่ก่อน มันก็สิประมาณอัน50,000มาเฮ็ดทางอ้อมนาพุ่นแหละ อันครั้งที่2นี่ก็สิขุดอีกอัน 30,000 40,000 50,000นี่ล่ะ มาเฮ็ดทางนี่ไปเขาให้เขาออกง่ายเพราะว่า แต่ก่อนน่ะเป็นนาแบกปุ๋ยมานี่คันนากันคันนาน้อยๆแบกตกแบกตกเมื่อยเลยลงทุนเฮ็ดถนนเข้ามาเลย พอเขามาได้ง่ายเฮาก็มาดูแลหยังได้ง่าย มันก็
ครับสะดวกสบาย
ครับสะดวกสบาย
ครับโอ้ ก็สรุปก็ค่อยๆเฮ็ดมาลงทุนเทื่อ ทีละนิดทีละหน่อย
เทื่อละ ครับ บ่แม่นก้อนเดียวตูมเลย
ครับซ้ำที่เฮามี
ครับแต่ก่อนมันก็
เดินทีละก้าว
บ่เป็นรูปเป็นร่างส่ำนี้ดอกครับ
โอ้แม่นแม่นแม่นครับพี่น้องเด้อมีซ้ำใดก็เฮ็ดไปซ้ำนั่นก่อนได้เนาะ
ครับทำตามเรื่อยๆ
ครับเฮ็ดตามแห้งตามทุนที่เจ้าของมี นะครับ ก็ ปัจจุบันนี่ก็เป็นรูปเป็นร่างมีอยู่มีกินแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับเด้อพี่น้องก็
ครับ
ได้อยู่ได้กินน้ำได้เนาะ
ครับ
ครับเจ้าของก็ได้ความสบายใจได้แหล่งอาหารพร้อม
ครับแต่ว่าอันแค่ปลูกกล้วยอ้อมนานี่10 มื้อก็ได้เป็นพันแล้วครับ แต่นอกจากปลูกกล้วยก็จะปลูกต้นไม้ผลไม้รากไม้เฮาไว้กิน
ครับ
ให้ใหญ่เสริม
ได้ขายกล้วยแล้ว
ครับ
<laughs> ได้ขายกล้วยได้กินปลาได้ใส่งานจากลำไผ่ได้เนาะ
ปลูกมะนาวเพิ่นเฮาก็ลดต้นทุนการครัวเรือนไปได้โตนะครับ
ครับผักเพิกนี่ก็ได้กินทุกอย่างแล้ว
ครับ
ครับอ่ะสุดยอดเป็น ก็เป็นแปลงที่ถือว่า ประสบความสำเร็จไปอ้ายซุมื้อนี้ครับเอา
ครับ ก็ระดับหนึ่งแล้วครับ
ระดับหนึ่งนะครับเนาะ แต่กล้วยเพิ่นหลายมีแต่ต้นอันสูงๆนะครับพี่น้องพุ่นนะครับ ก็เป็นเครือเป็นหวีทุกต้นแล้วนายเนาะ
ครับ
มี3 ปีกล้วยก็ได้กินมั่งแต่ปีแรกเลยนะครับเด้อ ฮะผู้ใดอยากเยี่ยมชมก็มาได้นะครับพี่น้อง <laughs> บ้านหนองเข้ตำบลสุขไพบูลย์อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมานะครับเด้อเอาขอช่องทางการติดต่อนะครับเปียนั่น
อัน ช่องทางติดต่อนี่
ครับ
ก็จะไปทางอัน ชนิสานะครับ
ครับ
พี่แตะนะ
Facebook ชนิสาวันดี
ครับเพราะว่าอยู่น้ำกัน
ครับครับครับอ้าวเพิ่นมีอีกแปลงหนึ่งแปลงนั้นปลูกกล้วยหอมได้เนาะ
ครับ
ใคร
กล้วยหอม
อยากได้เนาะกล้วยทักทายเพิ่นไปได้เด้อครับเด้อขายนอจักบาทครับ
อัน กว่า15 บาทครับ
นอละ15 บาท
ครับ
นะครับนะเอา ราคาถูกที่สุดในประเทศนะครับได้สิบอกแค่นี้นะครับพี่น้องติดต่อเพิ่นไปนะครับใครอยากได้ให้เอื้อยให้อ้ายเพิ่นขุดให้นะครับเด้อสุดท้ายเดี๋ยวอยากให้พี่อนันต์ฝากหยังถึงพี่น้องนะครับ
บางทีเราก็ ทำนั่นนี่เราก็จะไปหวังไอ้เงินทองมากมายนะครับก็เพื่อความสบายใจถ้าทำสบายใจปลูกต้นไม้อาหารการกิน เราก็มีที่หลบ ที่พักผ่อน บ่วุ่นวายชาร์จพลัง ถ้าสิเฮามาต่อยอดตรงนี้ก็ได้แต่ถ้านี่เฮาก็ไปแรงไปทำอย่างอื่นได้อีกครับ เราจะไปเอาเงินไปที่ตั้งเกินเหตุมันก็จะวุ่นวายครับ
โอ้แมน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 ครับ เอาคุณค่าได้เนาะ
ครับ
เนี่ยคุณค่าสำคัญกว่าอหยังหรอครับบางหันนี่
สำคัญกับอันเงินอยู่ครับ
ครับเพิ่นเว้า คุณค่า เฮามันได้คุณค่า
มัน มูลค่า ค่อยตามมาทีหลังครับ
แมน ครับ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 แมนแมนแมน
แต่มันหาได้อยู่ครับแต่ว่าเอา มันได้เลยคือคุณค่า
ครับ
ออกซิเจน ความร่มรื่น ทำให้เรามีแฮงมีพลัง แข็งแรงเราก็มีแฮงไปสู่การงานการได้ มีมุมให้หลบ
ครับ คุณค่านี่คุ้มค่ากว่ามูลค่าอีหลีเด้อครับพี่น้องเด้อแล้วก็ได้ก่อนเลยนะเนาะ
ครับได้ก่อนได้ทุกคนนำ บ่ได้จะได้ผู้เดียว แต่คนปลูกเขาอยู่ใกล้เขาเลยได้ก่อน แต่มันเหลือมันก็จะไปให้ผู้อื่นละก่อนให้โลกนี่ละ
ครับ ส่งมอบให้กับโลกนี่พัดไปพัดมานี่ครับ <laughs> อากาศบริสุทธิ์นี่คือคุณค่าเลยนะครับเด้อซอยสร้างออกซิเจนให้กับโลกได้เนาะ
ครับลดโลกร้อน
ครับ ครับสุดยอดเลยนะครับเด้ออ่ะโอเคมื้อนี้ก็ขอบคุณครับไอ้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่อนันต์วันดีนะครับ ที่ให้เยี่ยมชม แปลงนะครับ พี่น้องได้คุณค่ามากก่อนเลยครับอย่าฝ่าไปนึกถึงมูลค่าคุณกระปอมครับ ปอมข้อแดงมันนะ
<laughs> สัตว์เล็กสัตว์น้อยเพิ่นก็มาอยู่นี่แหละ
<laughs> นอกจากนี้
เราบ่ได้ใส่ขาดเคมี
ครับ เฮ็ดสวยงามเป็นตะยูแห้งครับผุนครับปลาไผ่เง่าไปหอดผุนเลยนะครับ พี่น้องเด้อนะครับก็ค่อยๆเฮ็ดทยอยเฮ็ดเอาหน่อยเนาะ
ครับ
มีเงินหน่อยก็ค่อยๆเฮ็ดไปเทื่อละหน่อยนะครับ เด้อ เฮ็ดซ้ำแห้งที่เจ้าของมีครับ พี่น้องพึ่งผ้า ตัวเองให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับ เด้อ ต้นไม้พันธุ์พืชก็ขออาศัยขอหมู่ขอพวกน้ำหน่อยเนาะ
ครับเพาะเองนำ
ครับพอเองน้ำขยายไปเรื่อยๆนะครับอย่าฝ่าไปซื้อ ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็อีหยังแพงๆก็อย่าไปซื้อมาหลายนะครับเด้อ
ก็เน้นพึ่งพาเจ้าของให้หลายๆ
ครับ แมนครับเอานี่ล่ะหลักๆที่เฮากินในชีวิตประจำวันก่อนนะครับพวกต้นแพงๆต้นละพันต้นละ500-600 700-800ก็ อยากได้อีหลีก็ซื้อได้แต่อย่าซื้อมาหลายหน่อยเนาะ
ครับ
ซื้อมาจากต้นเดียวทดลองปลูกนะครับเด้อ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันใหม่ครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ